นี่เหรอ อากาศหนาวมากเลยนะครับวันนี้สวัสดีค่ะสวัสดีครับ เอฟ ซี หน่อยลูกจ้า สวัสดีครับ สวัสดีจ้าอุ้ย ร้อนลูกร้อนลูกอืมพอลูกอากาศร้อนนะครับอากาศหนาว สวัสดีครับ หนาวไหมลูก หนาวเหรอ ลูกพิงหนาวใช่ไหม พิงหนาวครับอืม วันนี้เราก็จุดไฟนะก่อนก่อนหน่อยก่อนหน่อยก่อนหน่อย ก่อนหน่อยลูก หนาวจังเลยอุ่นไหม พ่อพิงไฟให้แล้วนะอุ่นไหมจ๊ะ อืมไม่ ไม่หนาวแล้วเนาะ เออไม่หนาวแล้ว เย็นไหมลูกเย็นอีกไหมไม่เย็นแล้วเนาะ อากาศหนาวเนาะ แต่อุ่นแต่พ่อดังไฟอุ่นแล้วใช่ไหม โอ้อุ่นแล้วอุ่นแล้วครับผม อืมสวัสดีแม่ เอฟ ซี หน่อยลูกสวัสดีค่ะจ้า ดีจ้ายัง บนสูงบนสูงบนสูง จ้า จ้ายัง ตัวมอมแมมนะครับวันนี้เราไม่ได้อาบน้ำกันเนื่องจากว่าวันนี้อากาศเย็นนะเย็นตั้งแต่เช้าเลย ไม่อาบน้ำนะลูกเนาะพิงไฟดีกว่าเนาะพิงไฟกับพ่อดีกว่า เนาะ โอ้ พิงหิวเหรอครับ เอาไปเลยไปเลย ลูกพิงน่ารักมากเลยนะเดี๋ยวนี้น่ารักจ้า น่ารักมากเลยค่ะ หนาวไหมลูกหนาวไหมลูกพิงหนาวไหม หนาวไหมครับ ไม่หนาวเนาะ พิงเรามี เรามีไฟแล้ว เราห่มไฟแล้วเนาะ โอ้รู้แล้วค่ะรู้แล้วค่ะ รู้แล้วนะ คิดถึงแม่ เอฟ ซี ไหมวันนี้ อ่าขอบคุณนะครับเนาะขอบคุณแม่ เอฟ ซี หน่อยลูกสวัสดีค่ะ โอ้ยน่ารักเหลือเกิน วันนี้อากาศร้อนอากาศหนาว หนาวเหลือเกิน ฮะ มาเป็นมาเป็น ก่อนไหน ก่อนไฟถอยถอยหน่อย อืมก่อนไหนครับก่ ก่อนหน่อย หนาวครับหนาวบ๊ายบาย เอฟ ซี หน่อยบ๊ายบายหน่อย วันนี้หนาวภูพิงกับพ่อกับพ่อพิงไฟกันนะบ๊ายบายลูกเป๊ะมา บ๊ายบายครับ เสียงหน่อยเสียงครับเสียง สวัสดีครับบ๊ายบายครับภูพิงอุ่นแล้วนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ เออเพ่มาเพ่มา โอ้แม่ครับ วันนี้หนาวก็พิงไฟกันนะครับหายหนาวแล้วอุ่นแล้วอุ่นแล้วใช่ไหมลูกอุ่นแล้วยัง อุ่นแล้วเนาะ โอเคบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายครับบ๊ายบาย